ก่อนจะเข้าไปชมเนื้อหาต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า 4 อันดับ The Movie ที่นำมาเล่าในคลิปนี้เนี่ย คือความคิดเห็นส่วนตัวของเราล้วนๆนะคะ ไปเริ่มคลิปกันเลยค่ะ อันดับที่ 4 บุกอาณาจักรเมฆ สำหรับภาคนี้เราชอบไอเดียการผจญภัยหรือการสร้างอาณาจักรบนก้อนเมฆมากๆค่ะ เราเชื่อว่าคงไม่ได้มีแค่เราคนเดียวที่เคยคิดว่าถ้าสามารถไปเล่นบนก้อนเมฆได้จะเป็นยังไง ตอนเป็นเด็กเราเคยคิดแบบนี้จริงนะ ซึ่ง The Movie ภาคนี้ก็สามารถสานจินตนาการของเราให้เป็นจริงได้ผ่านตัวละครในเรื่อง และนอกจากการได้เล่นสนุกบนก้อนเมฆแล้วนะคะ เรายังชอบได้เห็นพวกโนบิตะช่วยกันสร้างเมืองในฝันของพวกเขาขึ้นมา อารมณ์เหมือนเราได้เล่นเกมสร้างบ้านยังไงอย่างนั้นแหละ แม้จะเป็นแค่ผู้ชมก็ตามค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับเราในวัยเด็กสุดๆเลย และอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ The Movie ภาคนี้แตกต่างจากภาคอื่นๆ และน่าสนใจเลยก็คือ มีการนำเอาตัวละครจากซีรีส์มาเป็นดารารับเชิญอีกด้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มาแค่คนเดียวนะ ในส่วนของเนื้อหาภาคนี้ก็เข้มข้นตึงเครียด และมีมุม dark อยู่เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อพิพากษาของชาวโลกที่ทำลายสิ่งแวดล้อม ภัยพิบัติน้ำท่วมโลกที่ทำให้เราได้เห็นถึงความสิ้นหวังของโนบิตะคุง ก็น่ากลัวอยู่นะคะฉากนี้ รวมไปถึงยังมีฉากพลีชีพของพี่ม่อนเพื่อช่วยชาวสวรรค์เอาไว้อีกต่างหาก ซึ่งแต่ละอย่างที่พูดมาเนี่ยมันทำให้ The Movie ภาคนี้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงพอสมควรเลยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ นอกจากเนื้อหาที่สนุกเข้มข้นแล้ว เหตุผลหลักๆ และส่วนตัวจริงๆที่อยากให้รีเมคเลยก็คือ อยากจะเห็นการกลับมาของคีโบค่ะ คงจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆสำหรับคนดูและตัวโนบิตะเอง คงจะทำเอาใครหลายๆ คนน้ำตาแตกรวมถึงตัวเราเองก็ด้วยค่ะ หากในอนาคตมีการหยิบยกบุกอาณาจักรเมฆมารีเมคจริงแล้วก็นี่คงจะเป็น The Movie ภาคต่อภาคแรกเลยก็ว่าได้ค่ะ และอาจจะเป็นก้าวแรกของการเปิดจักรวาลพี่ม่อน ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่การได้เห็นดารารับเชิญจาก The Movie ภาคที่ผ่านมามาโผล่เป็นเซอร์ไพรส์ให้กับคนดูได้เห็นอีกในภายภาคหน้าก็เป็นได้ค่ะ มาถึง The Movie อันดับที่ 3 ที่เราอยากจะเห็นภาครีเมคนั่นก็คือภาค 3 อัศวินนีจินตนาการค่ะ ถ้าพูดถึงความสนุกของภาคนี้แล้วเนี่ย ต้องบอกว่าดีเกินคาดเลยก็ว่าได้ค่ะ ด้วยความที่พล็อตเรื่องมันค่อนข้างที่จะโดดเด่นและแตกต่างจาก The Movie ภาคอื่นๆ คือปกติจะเป็นการผจญภัยในต่างแดนพร้อมกับดารารับเชิญนะคะ แต่ว่าภาคนี้จะแตกต่างตรงที่เป็นการผจญภัยในความฝัน แถมเป็นการผจญภัยที่แฟนตาซีเหนือจินตนาการเข้าไปอีก ไม่ว่าจะเป็นการสวมบทบาทเป็นอัศวิน การเดินทางไปปราบมังกร หรือเวทมนต์ของจักรพรรดิปีศาจเป็นต้นค่ะ เนื้อหาใน The Movie ภาคนี้เรียกได้ว่าชวนให้ติดตามไปตั้งแต่ต้นยันจบเลยค่ะ นอกจากความสนุกในการผจญภัยและความแฟนตาซีแล้วนะคะ ด้านความ dark ความน่ากลัวของ The Movie ภาคนี้ก็มีแทรกเข้ามาให้เราได้เห็นเช่นเดียวกัน นอกจากฉากการกลายเป็นผงธุลีของโนบิตะและชิซุกะจังแล้ว การเล่นกับประเด็นสลับระหว่างความฝันและความจริงของเจ้าเครื่องเซตความฝันเนี่ย ก็น่ากลัวใช่ย่อยเลยค่ะ เพราะถ้าหากไม่ระมัดระวังในการใช้ก็อาจจะทำให้ผู้ใช้ไม่สามารถกลับมาสู่โลกความจริงเดิมที่เคยเป็นอยู่แล้วก็ได้ โดยตัวอย่างที่แสดงให้เราได้เห็นถึงความอันตรายกับการเล่นสลับความจริงความฝันเลยก็คือ ตอนที่โนบิตาเนียนเผลอหลับไปบนเรือในขณะการเดินทางค่ะ ในความฝันของเขาเขาได้เห็นตัวเองกำลังตื่นจากนอน และดูเหมือนเขาจะลืมไปว่าห้องนอนที่เขานอนอยู่ คือความจริงเดิมที่เขาจากมา ลืมว่าตัวเองกำลังใช้เครื่องเซตความฝัน ลืมว่าตัวเองได้สลับความฝันและความจริงไปแล้วก่อนหน้านี้ ถ้าหากคุณแม่ของโนบิตะไม่ได้ไปกดปุ่มสลับความจริงและความฝันอีกครั้งเข้าแล้วก็ พวกโนบิตะก็อาจจะอยู่ในโลกแฟนตาซี และกลายเป็นเหล่าอัศวินจริงๆไปเลยก็ได้ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ด้วยความที่เนื้อเรื่องมันสนุก แอคชั่น หลอนน่ากลัวครบรส และเพราะเรื่องแฟนตาซีที่แปลกหูแปลกตา แตกต่างจาก The Movie ภาคอื่นๆ ที่จะออกไปทางไซไฟหรือไม่ก็ผจญภัยต่างแดน จึงทำให้ The Movie ภาคนี้เป็นอีกหนึ่งภาคที่เราอยากจะเห็นทีมงานหยิบยกขึ้นมารีเมค และเชื่อเหลือเกินว่าทีมงานจะต้องทำออกมาได้ดีกว่าภาค original อย่างแน่นอนเลยค่ะ อันดับที่ 2 ท่องแดนเทพนิยายไซอิ๋วยังคงเป็น The Movie อันดับต้นๆที่เราชอบหยิบยกมาดูซ้ำอยู่เสมอ ในส่วนของเนื้อเรื่องต้องยอมรับตรงๆเลยนะคะ ว่าค่อนข้างที่จะ drop ที่สุดกว่าบรรดา4เรื่องที่เราหยิบมาพูดในคลิปนี้ แต่ด้วยความที่ชอบส่วนตัวส่วนตัวจริงๆค่ะ จึงทำให้ The Movie ภาคนี้ขึ้นมาอยู่เป็นอันดับที่ 2คงเป็นเพราะความ dark และความหลอนที่ม่อนภาคนี้ทำได้ถึงที่สุดในมุมมองของเรานะคะ จึงได้คะแนนจากเราไปเต็มๆแม้ว่าเนื้อหาจะไม่ได้ซับซ้อนเหมือนภาคอื่นๆก็ตามค่ะ ความพีคของภาคนี้ที่ทำให้เราติดอกติดใจมากที่สุดคือบรรยากาศโลกที่เปลี่ยนไปหลังจากปีศาจเข้ายึดครองและทำลายล้างมนุษยชาติไปจนหมดสิ้น ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศท้องฟ้าที่มืดตลอดเวลาทั้งๆที่เป็นเวลากลางวันอยู่ บรรยากาศมืดๆในโรงเรียนของโนบิตะให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังดูหนังสยองขวัญยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ แถมตอนที่โดราเอมอนและโนบิตะพาทัวร์เมืองเนี่ยก็ยังมีการทิ้งปมปริศนาว่าเจ้าตึกแดงๆที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยมาจากไหน ยิ่งทำให้เพิ่มความลึกลับให้กับตัวหนังเข้าไปอีกค่ะ อีกหนึ่งฉากในตำนานของภาคนี้ที่ยังคงติดตาใครหลายๆคนเลยก็คือ ฉากซุปกิ้งก่าของคุณแม่โนบิตะค่ะ ก็นั่นละค่ะ คงจะหาดูเมนูสุดสยองแบบนี้ได้แค่ The Movie ภาคนี้ภาคเดียวค่ะ หากในอนาคตมีการรีเมคนะคะ สิ่งที่เราคิดว่าน่าจะ drop ลงไปเยอะเลย ก็คงจะเป็นเรื่องความหลอนนี่ละค่ะ แต่เราคิดว่า The Movie ภาคนี้ยังมีอะไรที่สามารถเติมแต่ง เพิ่มเติมลงไปได้หลายอย่าง และสิ่งสิ่งนั้นก็อาจจะทำให้ท่องแดนเทพนิยายไซอิ๋วภาครีเมคเนี่ยดีไม่แพ้ภาค original ในด้านของเนื้อหาที่สามารถทำออกมาได้ดีกว่าเดิมก็เป็นได้ค่ะเช่นความพีคของโลกปีศาจ เราสามารถเพิ่มประเด็นความซับซ้อนหรือขยี้เรื่องโลกคู่ขนานที่แตกออกไปเหมือนภาคตะลุยแดนเวทมนต์ได้ มันจะยิ่งทำให้พล็อตเรื่องดูลึกล้ำเข้าไปอีกค่ะ ในส่วนของลินเลที่ภาค original บทน้องจะน้อยมากๆนะคะ ภาครีเมคเราก็สามารถเพิ่มประเด็นให้น้องได้หลายอย่างเลยนะคะ เช่น อาจจะมีการเล่นคล้ายภาคโนบิตะสำรวจดินแดนจันทรา ที่มีการเฉลยว่าแท้ที่จริงแล้วเจ้าหญิงคางูยะก็คือลูน่า ในส่วนของลินเลที่ไม่ได้กลับเข้าสู่เครื่อง Hero Machine ดังเดิม แต่เลือกที่จะออกเดินทางไปกับพระถังซัมจั๋งก็อาจจะเพิ่มความพีคให้น้องว่า แท้ที่จริงแล้วลินเลเขาอาจจะเป็นใครสักคนในประวัติศาสตร์ หรือไม่ก็ในเรื่องเล่าขานอะไรสักอย่างค่ะ และถ้าพูดถึงโดราเอมอนยุคใหม่เนี่ย จุดเด่นที่ต้องมีเลยก็คือความดราม่าซึ้งและมิตรภาพ ตัวละครลินเลเนี่ยถือว่าเป็นดารารับเชิญที่ตอบโจทย์ที่สุด นอกจากจะสามารถเล่นเป็นคู่จิ้นใหม่ให้กับโนบิตะได้แล้ว ดราม่าชีวิตของน้องเขาเนี่ย ถ้าขยี้ดีๆ ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุดเลยค่ะ เพราะต้องแบกรับแรงกดดันจากครอบครัว และต้องกล้ำกลืนฝืนใจฆ่าอาจารย์ของตัวเองอีก คือเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสพอสมควรเลยค่ะ ฉากที่ขยี้ใจสุดๆสำหรับเราก็คือ ฉากที่น้องลินเลวิ่งร้องไห้อยู่ในทะเลทรายค่ะ ดูแล้วแบบสงสารน้องมากอะ่ะ คือภายในจิตใจเขาต้องปวดร้าวและแตกสลายมากแน่ๆ ถ้าหากภาครีเมคขยี้ฉากนี้เพราะมีเพลงคลอประกอบนะคะ เราคิดว่าคงทำเอาใครหลายๆ คนต้องร้องไห้คาลงเพราะสงสารน้องแน่ๆค่ะ จากทั้งหมดที่กล่าวมาถ้าหากเกิดขึ้นจริง ภาครีเมคท่องแดนเทพนิยายไซอิ๋วก็อาจจะไม่ใช่แค่ The Movie ที่จุดเด่นมีแค่ความหลอน แต่ยังเต็มไปด้วยความซับซ้อนลึกล้ำ และดราม่าสะเทือนใจ และอาจจะถูกยกให้เป็นอีกหนึ่ง The Movie ภาครีเมคที่ทำออกมาได้ดีกว่าภาค original เหมือนสองรุ่นพี่อย่างโนบิตะผจญกองทัพมนุษย์หุ่นเหล็กปีกแห่งนางฟ้า และโนบิตะตะลุยแดนปีศาจ7ผู้วิเศษก็เป็นได้ค่ะ และแล้วก็มาถึงอันดับที่1ที่เราอยากจะให้รีเมคสุดๆ อย่างภาคตะลุยแดนอาหรับราตรี ชอบตรงที่ก่อนการผจญภัยหลักจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ย หนังมีการหยอดน้ำจิ้มด้วยการผจญภัยเล็กๆในโลกของหนังสือภาพให้เราได้ดูก่อนค่ะ โดยจะเป็นการท่องไปในดินแดนเทพนิยายของโนบิตะและชิซุกะ หรือจะเป็นการผจญภัยไปป่วนแจ็คของใจแอนและซูนิโอ และหลังจากที่หนังได้ทำให้เราได้เพลิดเพลินกับโลกนิทานได้สักพักนะคะ หนังก็เริ่มฉุดเราเข้าสู่โหมดตึงเครียด เมื่อชาวแก๊งรู้ว่านางเอกของเรื่องได้หายไปในโลกนิทาน ก่อนม่อนจะพบทางออกที่พอจะไปช่วยเธอกลับมาได้ และนำไปซึ่งการผจญภัยในดินแดนอาหรับราตรีค่ะ โดยการผจญภัยในครั้งนี้เป็นการผจญภัยที่พวกเด็กๆค่อนข้างที่จะสะบักสะบอมพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นความซวยที่ต้องไปเจอกลุ่มโจรในตลาดเรือค้าทาสหรือการตกระกำลำบากอยู่ท่ามกลางทะเลทราย และไร้ซึ่งอุปกรณ์วิเศษใดๆช่วยค่ะ ฝ่ายชิซุกะจังเองก็ทุลักทุเลและทรมานไม่ต่างกัน ช่วงการผจญภัยกลางทะเลทรายเนี่ย ถึงแม้จะเต็มไปด้วยความลำบากนะคะ แต่มันก็ทำให้เราได้เห็นถึงความพยายามของพวกเด็กๆที่ค่อยๆประคับประคองช่วยกันไป แม้จะไร้ซึ่งของวิเศษ น้ำ หรืออาหาร มีแค่แดดกับทรายที่ลายล้อมพวกเขาค่ะ ซึ่งน้อยครั้งมากๆนะคะ ที่เรามักจะได้เห็นสถานการณ์แบบนี้ใน The Movie ที่สำคัญฉากนี้พี่แอนหล่อมากเลยค่ะ นอกจากความสนุกจากสถานการณ์ที่เพิ่งกล่าวมาแล้วนะคะ เรายังชอบฉากทัวร์ในวังทองคำและการได้เห็นเหล่าบรรดาของวิเศษของราชาซินแบดอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยักษ์ในขวดแก้ว ตะเกียงวิเศษ และที่เด็ดสุดๆเลยก็คือพรมวิเศษค่ะ แอบเสียดายนิดๆนะคะที่ฉากขี่พรมวิเศษมีให้เห็นน้อยไปหน่อย ถ้าขยายหรือขยี้ฉากขี่พรมวิเศษซะหน่อยคงจะมันน่าดูเลยว่าไหมแต่ก็พอเข้าใจได้ละค่ะว่าเขารีบไปช่วยชิซุกะจังเนาะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราเคยอวยและยกให้ท่องแดนเทพนิยายไซอิ๋วคือ The Movie ที่ชอบที่สุด แต่พอได้ย้อนกลับมาดูตะลุยแดนอาหรับราตรีอีกรอบ ไซอิ๋วเอาที่2ไปแล้วกัน พอได้ตัวเนื้อหาและวิธีการเล่าเรื่องที่น่าติดตามทำให้เราสามารถดูได้เรื่อยๆ เนื้อหามันไม่ได้ดำเนินไปแบบเส้นตรงซะทีเดียวค่ะ แต่มันจะมีช่วงจังหวะจากโคลน เดี๋ยวก็เป็นฉากดูเพลินๆเดี๋ยวก็ดึงมาตึงเครียด เดี๋ยวก็ลบเครียดด้วยฉากผ่อนคลายแล้วก็ดึงมาตึงเครียดอะไรแบบนี้สลับสลับกันไป จนนำไปสู่ฉากไคลแม็กซ์ของเรื่องค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่ชอบนั่นก็คือการแทรกมุกเล็กๆน้อยๆในเรื่องค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันหรือเปล่านะคะ แต่เราว่ามันสามารถทำให้เราอมยิ้มตามไปได้ และตัดรสเครียดของเนื้อเรื่องได้ดีเลยค่ะ สาเหตุที่เราอยากให้ The Movie ภาคนี้ถูกรีเมคใหม่นอกเหนือจากเนื้อหาที่ทำออกมาได้สนุกสุดเหวี่ยงน่าติดตามแล้วนะคะ เหตุผลหลักๆเลยก็คือ อยากจะเห็นความอลังการของงานภาพค่ะ คิดดูสิคะฉากต่างๆที่พวกโนบิตะไปผจญภัย ไม่ว่าจะเป็นตลาดเรือคาทาสดินแดนทะเลทราย หรือแม้แต่ปราสาทวังทองคำถ้ามันถูกเนรมิตขึ้นมาใหม่ในโดราเอมอน The Movie ยุค 2005 เนี่ย ภาพคงจะสวยและอลังการตื่นตาตื่นใจมากมายมหาศาลเลยก็ว่าได้ค่ะ โดยเฉพาะฉากขี่พรมวิเศษชมเมืองเนี่ยในวงเล็บถ้ามีเนาะเราอาจจะยกให้ฉากนี้เป็นฉากที่ฟินที่สุดเลยก็ได้ค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะเห็นเหมือนกันนั่นก็คือธีมชุดของตัวละครค่ะ ภาค original ที่ว่าสวยดูดีแล้ว โดยเฉพาะชุดเจ้าหญิงอาหรับของชิซุกะจัง ภาครีเมคก็น่าจะสวยและอลังการยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ หากในอนาคตมีการหยิบยกเอา The Movie ภาคเก่าๆมารีเมคอีกก็คงจะมีแหละตะลุยแดนอาหรับราตรีคือ The Movie ที่เราอยากจะเห็นการรีเมคมากที่สุดค่ะ จริงๆ ก็ไม่ใช่มีแค่4 The Movie นะคะที่เราอยากจะเห็นการรีเมค ยังมีม่อนอีกหลายภาคที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันค่ะ อย่างเช่นภาคตะลุยปราสาทใต้สมุทรที่เป็นภาคในดวงใจของใครหลายๆ คน และเป็นภาคที่แฟนๆ พี่ม่อนอยากจะเห็นการรีเมคในอันดับต้นๆ หรือจะเป็นภาคตำนานสุริยกษัตริย์ที่ส่วนตัวเราก็ชอบภาคนี้มากๆ เป็นภาคที่มีการเล่นกับความแฟนตาซีปนความหลอน และมีการหยิบเอาไอเดียดารารับเชิญหน้าตาเหมือนโนบิตะเข้ามาใส่ในนี้ด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้ ในอนาคตข้างหน้าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ The Movie ที่น่าหยิบยกมารีเมคและจะมาขยี้2ภาคนี้อีกรอบค่ะ แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะคะอยากจะเห็น The Movie ภาคไหนถูกนำมารีเมคมากที่สุด ก็สามารถแชร์ความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ จะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ